ตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อทุยโอเคครับแป๊บหนึ่งครับ setting ก่อนเลยอย่างแรกนะฮะตั้งค่าเสียงแน่นอนครับ โอเค นะมาโอเคครับ ชุบ โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้อยู่ Game Echo ทุย Echo of Soul นะหรือ EOS นั่นเองนะครับหลังจากที่นะเราอาจจะมารีวิวช้ากันเอ้ยไม่ใช่รีวิวมา cast กันไปช้านิดหนึ่งนะครับผม ก็โอเควันนี้ถือว่าได้มาสัมผัสแล้วนะครับผมก็มาเป็นครั้งแรกที่รอมันเนิ่นนานเนี่ยโอเคครับเราก็ต้อง ทำที่อะไรเนี่ยโอเควันนี้ก็มา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะครับผมสำหรับเกม EOS นะเป็นเกมแนว MMORPG นะครับผมจากค่าย Good Games นั่นเองนะครับผมโอเคโอ้เข้ามาเลือกตัวละครอุ้ยน่ารักอ๋อ โอเคเรามาดูสายก่อนนะครับผมก็มี Warrior นะครับผมน่าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหน้าจอแม่งใหญ่ไปว่ะโทษแป๊บนึงนะฮะโอเคครับกลับมาอีกรอบนึงนะครับก็หน้าจอเล็กลงใช่ไหมโอเค นั้นเราจะได้เห็น เต็มหน้าจอทีนึงนะครับผมมา สายแรก Warrior นะครับผมอัศวินแห่งอาณาจักรที่ล่มสลาย เลยสักนิดนึง <laughs> โอเคแล้วก็ไม่ได้อะไรนานเลยนะครับก็มาตื่นเต้นมากมายนะฮะโอเคครับก็อัศวินแห่งอาณาจักรที่ล่มสลายอัศวินอยู่ภายใต้สังกัดแห่งอาณาจักรที่รุ่งเรืองและรุ่งโรจน์มาก่อนนะครับในครั้งอดีตแต่ยังคงมีไว้ซึ่งเกียรติของนักอัศวินที่พึงมีทักษะการต่อสู้แบ่งเป็น ช่างมันเถอะมาอ่านกันเองนะครับผม โอเคมานะฮะ ก็เป็นสายแท้งนั่นเองนะครับที่ทุกท่านก็ควรจะเข้าใจกันนะครับว่าดูจากรูปร่างก็รู้แล้วนะครับ Warrior นะครับผมอัพตรงนี้นั่นนะฮะมีให้เลือก2สายนะฮะใช่ไหมใช่นั่นแหละถูกต้องโอเคครับต่อมาครับเป็น Loot ใช่ไหม Loot โอเคครับ Loot แน่นอนครับอ่านว่า Loot นะฮะ Loot ที่แปลว่าขโมยอะไรเงี้ยก็คือโจรนะฮะนักฆ่า assassin อะไรพวกนี้นะครับผม นะครับเป็นนักฆ่าผู้เลือกโชคชะตาอันโดดเดี่ยวนะฮะ ผู้อะไรโอบอุ้มความเจ็บปวด แห่งการสำนึกผิดและเดินทางไปยังเส้นทางโดดเดี่ยวรู้เธอจะ ช่วยช่างมันเถอะนะฮะโอเคต่อไปนะเป็น Guardian นะฮะโอ้โหน่ารักนะครับนมใหญ่ๆนะ <laughs> ไม่เอาไม่เลดเดี๋ยวน้องๆหนูๆเขาดูกันอยู่มันไม่ได้นะครับผม ก็เป็นเผ่านักรบนะครับนิมเหรอผู้ใช้พลังแห่งธรรมชาติอันยิ่งใหญ่นะครับผมเทพธิดานักรบผู้มีหน้าที่ปกป้องรักษาโลกใบนี้นะฮะ ถือว่าเป็นสายที่แบบยังไงวะ ก็เป็นเหมือนใช้เวทนะฮะ Guardian ใช้เวทนะครับผมโอเคต่อมาเป็น ซอสซอสซอสอะไรวะ Sorceress เหรอ Sorceress นะฮะผมเป็น Sorceress นะนักเวทผู้มีโชคชะตาแห่งพรสวรรค์นะฮะผมก็มีพลังสองอย่างเป็น flame กับ freezing นะฮะเป็นไฟกับน้ำแข็งแน่นอนนะฮะดูจากรูปร่างแล้วแน่นอนเลยครับงานนี้ฮะต่อมาเป็น Archer นะครับ โอเคโอ้ยน่ารักอ่ะโอเคครับอันนี้โลลิเนาะโลลิโลลิอย่าไม่เอาเอลนะครับผมพูดถึงคันสอนพร้อมกับเอื้อนเสียงไพเราะนะ โอเคแล้วสายที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็เป็นพวกแทงๆหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมแบบ MMO ทีไรนี่ก็ต้องแทงตลอดนะฮะโอเคมา ถัดไปเยี่ยมโอเคครับเรามาแล้วครับ ดูสิ มันต้องแบบหน้าตาแบบหน้าตาดีหน่อยดิวะนี่อ่ะเฮ้ยโอ้โหแม่งหน้าตาดีสุดแล้วชุดเนี้ย นะฮะโอเคอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันไม่ได้หรอกเว้ยอ่ะ เฮ้ยมันเข้ากันดีจุงเบย <laughs> นี่ไงบนกับล่างตรงนี้เออมันเข้ากันดีนะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ทุยไม่ใช่เออมันดูก่อนดูดีๆอันนี้เราเข้ากันนะฮะผมนี่ก่อนอะไรก่อทองแม่งไม่เท่ว่ะเอออันนี้อะไร ผ้าคลุมครับผ้าคลุมนะฮะ เออสวยงาม นะเดี๋ยวขอดูตรงนี้กัน อืม ว่าอันนี้แม่งเท่ว่ะแม่งเข้ากันดีนะฮะ เยี่ยมนะฮะขออภัยที่มีปัญหาเยอะไปนิดนึงนะครับก็โอเควันนี้นะครับเราก็ได้เข้าตอนนี้ไม่ใช่วันนี้สิตอนนี้ได้เข้ามาอยู่ใน Echo of Sorrow นะฮะ LS เนี่ย <laughs> ไอ้ผู้หญิงด้วยโอเคครับตอนนี้เราก็หน้าตาดีอยู่ในคนเดียวในเซิร์ฟเลยนะหน้าตาหล่อเหลานะครับเราหล่อกว่ากูเยอะนะฮะเออ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ EOS
ครับผม
จะอธิบายเกี่ยวกับหน้าต่างของเกมส์ให้ฟัง
ครับ
หน้าต่าง Target ที่อยู่ด้านบนตรงกลาง
แม่งสุดยอดอะ ไอ้ที่นี่ขึ้นมาทำควยอะไรเนี่ย
จะแสดงข้อมูลต่างๆ ของเป้าหมาย เช่น ชื่อกับเลเวล และพลังชีวิต
ครับครับมึงอ่ะรีบๆครับกูจะไปดูนี่ครับเร็วๆครับ
เป็นต้น
นี่คือที่อะไรครับ
ทางด้านขวามือด้านบน จะแสดงภูมิประเทศบริเวณ
โอเคเราก็มาโอเคผมขอตัดคลิปตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมขอศึกษาในเกมแป๊บหนึ่งนะครับผม
รอบๆของมินิแมป และข้อมูลเกี่ยวกับ
โอเคเยี่ยมมันนี่คืออะไรวะนี่ quest
ผู้เล่นสามารถสนุกสนานไปกับ
เอ อกูรู้ นะอันนี้อะไรครับ chatting นะครับ
ผู้เล่น สามารถพูดคุยกับเหล่าอาคาน่าได้ด้วยปุ่มสนทนา
งอ โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเวลาแบบใครอยากรับ <laughs> ให้กับผู้หญิงอะไรเงี้ยนะเออคือที่ผมมาเล่นนี่คือไม่ใช่อะไรคือแบบว่าอยากมาเล่นกับใครบางคนเฉยๆครับนะฮะ
มีเรื่องอะไรเหรอถึงมาหาข้า
หวังว่าจะได้อะไรวะ หวังว่าจะได้รับคำอวยพรจากเทพีวอตันใครวะคุณรู้จักแต่ฟิกอะนมใหญ่อะเออ วันนี้ท่านมาตรงเวลาเหมือนเดิมสินะเอากูเพิ่งมาวะเพิ่งมาวันแรกครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาด่ากู <laughs> โอเคครับเรามาในค่ำควรของริเวนน่าเหรอ ริเวนน่ากับริเวนน่า วันนี้ก็ไม่ลืมที่จะมาหาอะไรนะไอ้เหี้ยกูอ่านก่อนสิ L อ่ะกด L ขึ้นมาครับ quest เรา อ๋อคือเราเมื่อกี้เราทำ quest เสร็จแล้วเหรอเมื่อกี้คือ quest กูใช่ไหม คือมึงบอกกูที อือหือ quest คือให้เฮียทุยเฮียอะไรครับนะฮะเรามาดู เราจะมาทำอะไรดีอ่ะนี่คืออะไร เลเวนนาเลเวนนอเลเวนนออ๋อเลฮอนทุยไม่ใช่ นะ ถ้าขี้เกียจไม่สามารถมาโอเคครับ ดึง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  quest กูอยู่ไหน โอเคครับ โอเคอ๋อมันจะเดินตามทางให้เลยโอ้เจ๋งเจ๋งได้ไม่ต้องอันนี้นะฮะผม นี่คืออะไรเขาทำอะไรกันอะ เอาแล้วกูมาทำไมเนี่ย มันไม่อะไรเนี่ย เลเวนน่าอยู่ไหนอีเลเวนน่า แล้วกูต้องมาไหนเนี่ย เอ้าเฮีย เอ้านี่ก็เอ้า นี่ก็บังคับกูจังเลย โอ้ย ทำไมกูต้องแบบโดนเหมือนโดนบังคับเดินเลยวะ มันก็ไม่ได้บังคับอะไรกูนะ คืออะไรครับคือกูต้องทำอะไรครับ โอ้ยต้องเลี้ยวเหรอ โอเคเราอ๋อตรงนี้เว้ยตรงนี้โอเค เข้าใจแล้วนะครับลืมดูขออภัยขออภัย เยี่ยมนะครับตอนนี้เราก็ต้องเดิน เราห่างจากอาคารเฮ้ย เอ้าไอ้ เฮียเราให้กูอ้อยพอตาย เดินหาทีดิกูหมั่นไส้แล้ว มึงเดินทีสิครับ อี มันอยู่นี่ โอ้ยบ้า แล้วมันทำไมมันบังคับกูนักหนาวะ เยี่ยม ส่ง quest ถึงผูเลยมันเนาะ ช่างมันไม่สนใจหรอก เยี่ยมได้ค่าประสบการณ์เยอะจุงเบย แล้วเรียนรู้ทักษะโอเคเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ทักษะกันนะครับผม เขาอยู่ตรงนั้นนะฮะ เธอจะพบรักจริงอยู่ตรงนี้ไม่ไกลนะครับเจอละ เยี่ยม
ยินดีที่ได้รู้จัก
เยสมีเสียงด้วย การฝึกฝนประจำวัน เชิญเลยเชิญเลยพวกนักเรียนสามารถมาถึง ความสำคัญอย่างลิวิน่าลิวิน่าลิวิน่านะกูอ่านชื่อผิดตลอดเลยใช่ไหมโอเคแล้วล่ะถึงตอนนี้เราเป็นเรื่องอะไรที่ฟังไม่ครั้งก็ โอเคขี้เกียจห้ามขี้เกียจไม่ได้นะผม โอเคครับสร้างเราสร้างหุ่นไล่กาโดยสแคร์คอล นะฮะ ทำที่อะไรสามารถ คลิกขวาตีเหรอคลิกซ้ายตีดีว่าเอ้ย
ท่านประสบความสำเร็จครั้งใหม่แล้ว
ได้แล้ว สุดยอดใช้ได้ แล้วทำไมมันบังคับกูจังวะ มันไม่ให้กูเดินไป ตี นี่ทำไมอ่ะ มันให้เราทำอะไรต่อครับแค่นี้อ่ะ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ให้ทำแล้ววะ โอเคครับ เรียนรู้ทักษะกับโอเคเราไปต้องมาเรียนรู้ skill กันนะครับผม ข้าจะช่วย อะไรวะ โอเคเดี๋ยวเราต้องหาไอ้เครื่องหมายนั่นก่อนเฮ้ยเราได้ skill แล้วเว้ย อ้าวเฮียแล้วกูต้องไป ไปดิ เออ ทำที่อะไรเนี่ย อ๋อมันเป็น skill เว้ยโอเคเยี่ยมเยี่ยมใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับ เล็งก่อน ฮึบ เออ ทำไมกูอยากไปตี monster แล้วอะทำไมอะ เรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาเรามันไส้
ยินดีที่ได้รู้จัก
buff อะไรวะ ฉันซื้ออะไรวะ ฉันชื่อนี่หน้าที่ฝากจากนี่ อะไรวะโอเคเราต้อง buff หรอ แล้วชื่อกูก็โอ้สมชาติมาไงเนี่ย ไงล่ะ critical ว้าวเลยทีเดียวนะฮะ อ้าว มาอีกแล้ว ฮึบ เวลสองหรือยังเวลสองแล้วเหรอตอนไหนวะ ช่างมันเถอะ เยี่ยมเราได้ อะไรเนี่ยมันบังคับกูจัง โอ้ยเราต้องไปเรียนรู้กับ อีตรงไหนวะ ชิบหายแล้วเรามาฟันเล่นทำเตี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยเสียเวลาชิบหายเลยขออภัยคนดู นะฮะ คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยเว้ยจริงๆโอเคครับเราก็ต้องเดินไปนะฮะตรงนู้นแน่นอน นี่ก็บังคับให้กูเดินไปตรงนู้นตรงนี้จังวะเฮ้ยเดี๋ยวกูถีบแม่ง นี่ไงเจอแล้วตัวเธอทำไมเกมนี้ผู้หญิงมันเยอะจุงแล้วทำไมกล้ามกูใหญ่ใหญ่ ตัวจริงกูอย่างกับขี้ก้าง <laughs> โอเค รู้สึกวันนี้เหมือนกูเผาตัวเองขึ้นมาโอเคครับสวัสดี
มีเรื่องอะไรเหรอถึงมาหาข้า
Soul of Chaos เยี่ยม ทำอะไรอีกอะ ให้กูทำอะไรอีกด้วย โอเคดูสิ
ผู้เล่นสามารถพูดคุยกับ NPC
กูรู้กูเห็นแล้ว โอเคครับเราก็ต้องเดินไปด้านล่างเหรอ ชิมิชิมิ นี่เหรอครับใช่ไหม ตรงนี้เหรอใช่ปะล่ะเก็บ โอ้เก็บเหรอ เก็บเหรอเก็บอะไรวะพันแผลป่ะหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมโถผมเข้าใจทุกอย่าง หรือไม่เนี่ยอาจจะมีพลังงานซ่อนอยู่ก็เป็นดาว ทำไมกูมีปีกด้วยอ่ะอู้ สวยงามจริงครับเกมนี้ครับเอฟเฟกต์เขาใช้ได้นะฮะ เฮียกูจะเดินกลับไอสัตว์ นี่ก็เดินให้กูวนจังเลยไอเกมนี้ก็โอ้ กูรู้แล้ว โอเคเอาเยี่ยม buff กูหายเลย คุยเหอะ ชื่อกูก็เท่เหลือเกินนะฮะไม่มีใครชื่อเท่เกินเราครับ สามารถมาเล่นกันได้นะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ ไปทางด้านล่างนะครับผมอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะแล้วเจอกับผมได้ในเซิร์ฟนี้แน่นอนครับเอาเฮียแล้วกูเดินเลยมาชิบหายแล้วไง มันอยู่ไหนวะโอเคเดี๋ยวขอเปิด map แป๊บ ขยาย ย้ายอ่ะไม่ใช่ดิ ตรงนี้เลยเหรอ กูจะไปตรงนั้นยังไงอะ ต้องแบบ ยังไงดีเดี๋ยวขอนึกก่อน ต้องนี้แล้วก็กระโดดลงไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โหต้องลงไปด้านล่างครับพี่น้องชาวไทย แล้วกูขึ้นมาทำ เฮ้ย แม่งกระโดดลงไปไม่ได้อีกตายเลย กระโดดฟันไม่ได้เหรอ โอ้ กำ โอเคครับเราก็ต้องวิ่งลงไปใช่ไหม ได้รอกูแป๊บ โอ้ย มันช่างยากลำบากยิ่งนักกับการต้องเอ้ยนี่จะเข้าป่าให้ได้นะพ่อของสิ่งนั้นเหรอ โอเค อือฮึ ก็ต้องเลี้ยวไปทางนี้ใช่ไหมล่ะ แน่นอนครับ แล้วก็ต้องเลี้ยวไปครับ โอเคเลี้ยวไปก่อนนะ โอเคจะถึงแล้ว quest จ้าโอ้ยนี่ก็เลี้ยวจังเลยสัส เอ้ย รำคาญแล้วนะ โอ้มันเป็นมุมมองของมึงเหรอครับ โอ้โหนี่ก็ลำบากลำบากเนาะ โอเคครับ เราก็ต้องวิ่งไปครับ เจ๊มึงถือดาบมึงไม่เหนื่อยบ้างเหรอเป็นกูกูตายแต่ถือดาบครั้งแรกเลยนะ กูโดนดาบทับตายนะโอ้ โอเค
ยินดีที่ได้รู้จัก
มึงยินดีกับกูอีกแล้ววะแน่มึงก็เหมือนกันไอ้สัส เยี่ยม รู้สึกโอเค เยี่ยมไปไหนต่อวะ ใช่ไหมละเฮ้ยมี buff มี buff รอใช้ได้ เดี๋ยว ไอ้อย่าย่อดิย่อ แล้วไปไหนต่อวะลงไปอีกเหรอให้กูลงไปเหรอครับ ตามทางไปแต่มันก็เจออะไรเองใช่ไหมล่ะ เยี่ยมนะครับเป็น buff อะไรเหรอ พลังโจมตีโอ้ยเท่ากับความเร็วอุ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งใช้ได้ใช้ได้ โอ้กูต้องปรับมุมกล้องตามมึงใช่ไหมเนี่ย มันช่างยากลำบากยิ่งนัก ท่านเอ๋ย เหล่าอาคาน่าช่าง ช่วยเจ้าช่างน่าลำบากยิ่งนักข้ายังลำบากเองเลย ทุยแล้วกูยังมาพูดภาษาส้นตีนเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ยต้นไม้สวยงามหายากซึ้งเลยนะครับบัฟหมดเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมโอเคครับเราก็ มาเปิด ปึ๊บคุยแป๊บ สิ่งที่สำคัญที่สุดของเราข้างนอก ช่างมันเถอะ โอเค ให้กูมาทำอะไรอีกเนี่ย quest อะไรมึงเนี่ย ทำตรงไหนอะ อะไรอะเฮ้ยเรามีตัวอะไรด้วยอะเฮ้ยเจ๋งอะที่เราต้องคุยสู้เอาไม่ได้คุยอะ ทำไมวะทำไมวะ
วันนี้อากาศสดใสจัง
ก็สดใสอยู่นะก็ใช้ได้ ใช้ได้อยู่นะฮะนี่คืออะไรให้กูกดอีกแล้ว ออกมาไอ้หนู เออ
วันนี้อากาศสดใสจัง
ครับครับ ให้กูทำอะไรกัน รายงาน รายงานอะไรวะ แม่งเลย เออ ไม่รู้เรื่องอ่ะ เออ ช่างมันนะ เยี่ยม โอเคครับ เราได้อะไรกัน
เมื่อใช้งานปุ่ม skill ลัด K
ครับครับครับ พี่ปิดไปเลยครับ ผมไม่ทำครับ
สวัสดีค่ะ
ชำระ ชำระเลยเหรอ
Soul Sanctuary ที่สามารถหาได้เมื่อไปที่ค่ายนั้น
ผมขี้ตอนไหนอ่ะ อือฮึ
เป็นสถานที่ที่สามารถชำระล้าง soul
ชำระล้างเหรอครับ
เมื่อ monster ตายจะเหลือ Soul of Chaos เอาไว้
เยี่ยม
และอาคาน่ามีพลังที่จะชำระล้าง soul นี้ได้ Soul of Chaos จะถูกชำระล้างเป็น soul แห่งความหวัง ความบริสุทธิ์ ความกล้า
ครับ ครับ
ความสงบ สามารถใช้งาน Soul Skill ที่มีพลังด้วย soul ที่ถูกชำระล้างมา หรือนำไป
เออครับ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  เรื่องมึงครับ โซสกิล นี่คืออะไร เฮ้ย ไม่ได้ เราต้อง เราเป็นการเดียนไหมเออ เยี่ยม ทำที่อะไรครับ กูกดอะไรลงไป คือกูงง งงงวยแล้วกูไอตุง ขออภัย ขออภัย ชำระล้าง
สามารถชำระล้าง soul ได้เฉพาะบริเวณใกล้เคียงกับ Soul Sanctuary เท่านั้น
โซแซนซูรี่ทุยโซแซนซูซี่เออโซแซนชูรี่ตรงนี้นะฮะ โซแซนชูรี่เหรอ ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหม แน่นอน ชำระล้าง
ท่านประสบความสำเร็จครั้งใหม่แล้ว
เยี่ยม โอเค อัพ อันนี้เหรอ Pearl โซชำระล้าง เป้าหมาย โอเคครับ คือกูงงบางทีนะ บางที MMO มันก็ภาษาอะไร แบบเราเล่นโมบ้าจนชินแล้วเราไม่ได้กลับมา MMO ก็งงเนาะ เจ็ดสิ้น ได้อะไรมาอีกกับกู ละ
สามารถชำระล้าง soul ได้เฉพาะบริเวณใกล้เคียงกับ
กูรู้ครับ แป๊บนึงกด I inventory ใช่เลย
Soul Sanctuary เท่านั้น
ใช่เลยครับ แล้วกูจะใช้ของไงวะ อ๋อ โอเค เยี่ยม อุ้ยมันเปลี่ยนสีได้ด้วยว่ะ เจ๋ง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  ลงไปไหนต่อ โซซันชูรี่อ่ะ ปั๊บ การผลิตใหม่ โอเค ตรงนี้คงไม่มีที่ไปแล้วเนาะ อ๋อ ต้องไปอีกเหรอ เยี่ยม ยังไปได้อยู่ ยังไปได้อยู่ โอเค ตรงนั้นใช่ไหม แน่นอนครับ จุดนี้ จุดที่1ครับ yeah messenger โอเคครับ เราก็เข้ามาคุย คุย
ระวังหน่อยก็จะดี
กูระวังอยู่แล้ว เฮ้ย อะไรอะเราพาระวังมาที่ไหนอะ Soul ถ้ากำจัด monster ถ้ามีระดับเลเวลเท่ากัน ได้รับ Soul of Chaos อะไรวะ Peace เออ Chaos Peace เออ นะ เยี่ยมเลย โอเค เราก็รอแม่งก่อนนะ ซึ่งตอนนี้เราก็รู้สึกว่าถ้ากดอะไรบางอย่างจากหน้าจอมันก็จะหลุดแน่นอนเลยงานนี้ นะ ต้องเข้าใจนิดนึง เวลามึงจะโหลดหน้าอะไรอย่างนี้ โอเคเข้ามาแล้ว สมชาติขึ้นมาแต่ตัวละครกูไปไหน โอเค Within Beer Forest อะไรวะ Invest เหรอ Invest Beer Forest นะครับ ตอนนี้ก็
เชิญเข้ามาเลย
เชิญเข้ามาเลย โอเค กูต้องมี quest ใหม่มาอีกแล้ว
เบลอสต้องการความช่วยเหลืออยู่
ใครอะใครต้องการความช่วยเหลือไอ้น้อง มาหาพี่ได้ พี่ทำให้น้องได้ทุกอย่าง เพราะมันคือ game
ช่วยข้าหน่อย
กูช่วยมึงอยู่แล้วแหละครับ ไม่งั้นกูก็ไม่ได้เอียพงเอพีดิครับ
ท่านประสบความสำเร็จครั้งใหม่แล้ว
จบ quest หลัก10อ้าว โอเคครับ เอาไปไหนต่อวะมันทำอะไรกันวะกำจัดเหรอไอ้พวกนี้นะ เฮ้ยเขามาโชว์ลวดลายกันนะครับ เราต้องโชว์บ้างไม่ได้หรอกนะฮะ โชว์ลวดลาย โชว์ส skill อะไรเงี้ยนะฮะเราก็ต้องช่วยเขาดิทำจิตสาธารณะเว้ย เราก็ช่วยเนี่ยเราก็เป็นตัวแทงให้ไงนายเราช่วยนายนะเนี่ยเอ้ยเราแย่งเราแย่งเราแย่งโอเคครับ combat อยู่ไหน combat ไอตัวอะไรคอมบง combat อะไรเนี่ยอยู่ไหนวะนี่ไงนายเรามาช่วยนายอีกแล้วเหี้ยแม่งโคตรเร็วเอ้ามันเป็นไอ้นี่เหรอ NPC เหรอไอ้ที่รัดไม่ต้องมารัดกูเลยนะไอเด็กดอกเมื่อกี้กูเห็นทำไมวะเจอ skill กูหน่อยมาค้นอ่ะค้นอ่ะเฮ้ยได้เฮ้ยมีตรงมีตังตกด้วยเอ้าเฮียแหลกโอเคเยี่ยมเสร็จแล้วแล้วไงต่อกลับไปคุย quest นะครับกับทหารอะไรพวกนี้นะฮะนี่ก็ตีกันไม่เคยตายทีนะไอ้พวกนี้นี่
ช่วยข้าหน่อย
กูช่วยมึงเสร็จแล้วเยี่ยม level up อีกแล้วอะไรวะประชากรใบที่ถูกลักพาตัวครับได้ครับเรื่องแบบนี้เราก็ต้องช่วยเขาสิครับเฮ้ยนี่ก็เลี้ยวจังวะเดี๋ยวแม่มึงโอเคเราต้องไปตรงแถวๆนั้นเนาะไปปลดปล่อยนะฮะปลดปล่อยประชาชนว้าวนะฮะผมนี่เลยคนนี้เลย F ไปเลยเพื่อนเฮ้ยมึงพุ่งมาจากไหนนะรุดเยี่ยมครับเราได้ไปคนหนึ่งเลยครับแล้วเราก็ต้องปลดหนึ่งในจาก3คนนะเฮ้ยนี่ก็เลี้ยวจังเดี๋ยวคือเกลียดตรงนี้ก็คือผมไม่ชอบระบบตรงนี้ครับคือถ้าคนนี่ก็ดูคลิปนิดนึงว่าคือแบบมันเลี้ยวๆมันต้องทำไงวะให้แบบมันหายๆหน่อยเฮ้ยชิ้นตัวที่อะไรเนี่ยจะเอาเหรอเอาวะน้อง ทำไมวะทำไมวะทำไมวะโอเคเราต้องมาปลดปล่อยนะครับ คือทำไงให้มันแบบไม่หมุนไม่หมุนอย่างเงี้ยครับ
ช่วยข้าไว้
โอเคครับไม่เป็นไรครับเราช่วยผู้หญิงอยู่เลย <laughs> ไอ้ยี่คนน่ะโง่ไอ้สัส โอเคเราก็ต้องวิ่งไป ไอ้ตัวเฮี้ยนี่ตัวอะไรเฮ้ยตีแม่งทีเดียวหมั่นไส้เอาเวลก่อนตอนนี้จุดนี้แล้วนะครับเราก็มาถึงดงแม่งแล้วเอาแม่งหน่อย ทำไมวะทำไมวะ ถึงดงสักทีนะฮะเราก็ต้องเอาสักทีหนึ่งนะฮะ คิดที่เข้า10เว้ยทำไมวะ เยี่ยม เจ๋งบายบายขอบคุณที่มาช่วยตีนะ โอเคครับเราก็ต้องมาคุยกับไอ้ดีโรสนะฮะผม ดีโรสมาแล้ว quest มาส่งแล้วจ้า อี
ช่วยข้าหน่อย
กรรม นะฮะผมแล้วก็เราก็ยังไงต่อ ไปแล้วไงครับคุยสิ ยอมรับการโดนท้าไม่ เฮ้ยยอมรับสักทีดิเผื่อแบบเฮ้ยมันมี PVP เว้ย
ช่วยข้าหน่อย
ทำ quest แป๊บ เฮียเพิ่งดิ เฮ้ยนี่ก็รีบจัง
ช่วยข้าหน่อย
ทำไมวะ กูผู้หญิงกูก็ไม่เว้น เฮ้ยอยู่ไหนเฮียกูมองไม่เห็น
ช่วยข้าหน่อย
ไอ้เฮียนี่ก็ช่วยข้าหน่อยจังเลย ตีอะไรนะฮะ ฮะ อีหนูอีหนู ทำไมกูหล่อกูหล่อกูบอกก่อนงอจะเอาเหรอเฮ้ยน้องน้องจะเอาเหรอพี่น้องโอ้ยนี่ก็หมุนไปหมุนมา มองไม่ทัน กดสกิลหมดแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ย แม่งเป้าหายเหี้ยแม่งเกลียดตรง PVP ก็ตรงนี้ครับคือแม่งเป้าชอบหายครับ โอ้ย กากที่หายแล้วกู ทำไมมันเก่งจังวะอีเนี่ย ชื่อมึงเท่มาก มิดอะไรมิดไนท์อ่ะครับ กูจะตายแล้วอีสวย ไม่ต้องยุ่งกับกูได้ไหม โอเคครับตอนนี้เราก็ต้องวิ่งหนีแม่งก่อนนะครับเนื่องจากเราจะตายเว้ยต้องแบบ มีฮฮิวอะไรเงี้ย นะฮะ มีฮิวไง เฮ้ยแม่งไม่เต็มแบบไอ้นั่นเลยว่ะยังไม่ค่อยๆขึ้นไม่ค่อยขึ้นว่ะพี่ไปละ ต้องตามกูมานะไอ้ดวก โอ้ยกูจะทำ quest โอ้ยโอ้ my god ขนาดจริงๆโดนผู้หญิงไล่ตี เยี่ยมเลย เทมไม่ได้เฮ้ยเจ็บกูทำแป๊บเอาชิบหายอยู่ขนาด เฮ้ย ขอสัก ตียังมิดเลยกูโอ้ย ทำไมวะทำไมวะเฮียแม่งเป้าหายอีกโอ้ย อีกแล้วเหรอกูตายยอมเนาะยอมไม่ไหว เราตายแน่นอนครับงานนี้ครับ เฮ้ยนี่ก็กดพลาดจังวะกู ยอมผู้หญิงนะครับผมยอม ตีดิตียาวยาวไปยาว ยาวไป มึงอะไรนักหนากับกู
ในการต่อสู้
โอเคยอมครับว่ายเลย โอเคครับแพ้การดวลกันโอเคก็ยอมไปนะฮะเราก็ยอมผู้หญิงไปครับ เฮ้ยนี่ก็เดินดีๆดิวะ แมง ยิ่งแพ้มาอยู่ว้าย ให้กูเดินยังไงเนี่ยฮะให้กูเดินดีๆเป็นแบบเป็นสุขชาวบ้านเป็นไหมครับ เป็นส่งเป็นสุขเนี่ยเดินให้กูเป็นสุขน้อย เนี่ยแพ้ PVP มามึงรู้ไหม โอเคครับเราก็ต้องแล้วกูเดินมาไหนแล้ววะเนี่ยโอ้ย ก็ต้องไปตรงนู้นสินะ ก็อีนั่นแม่งก็เดินสบายเหลือเกินไอ้เหี้ยแล้วมึงดูกูเข้าใจกูไหม ว่ามันเป็นยังไงอ่ะเฮ้ย นี่ก็ท้าเข้าไปทั่วเนาะอี โอ้เหี้ยท้าเข้าไปทั่วเลย ไงล่ะ คนไทย เราจะเอาดีป่ะวะรับดีป่ะแป๊บนึงครับขอกดดู inventory แป๊บนึง ได้ของมาครับเราก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ฮะ แต่อาชีพไม่ตรงกันอีกกูโอ้ใส่รถอีก นะโอเคครับก็ยังไงก็โอเคงั้นวันนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะหาว่าแบบเดี๋ยวคนที่จะมาเล่นกับผมด้วยเขาจะหาว่าแบบเฮ้ยทำไมเวลก่อนอะไรอย่างนี้โอเคงั้นเดี๋ยวผมเจอกันใน part หน้านะฮะผมโอเคงั้นวันนี้ก็ขอฝากตัวลาไปก่อนกับนายสมชาติ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม3อย่างที่อยากให้ทำนะฮะโอเค bye bye เยี่ยม bye bye เย่เย่อีพอเถอะไอ้เหี้ย